เอาละสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ย ทุกคน คงรู้แล้วว่าผมจะมาทำอะไร ดูหลอดเลือดกับหลอดอาหารก็รู้แล้ว ใช่ครับเราจะมาเอาชีวิตรอด โอเค ซึ่งเราก็ต้องตัดไม้ก่อนนะฮะ ว้าวตรงนี้มีเหมืองและถ่าน เอ๊ะเดี๋ยว เหล็กเหรอ เหล็กมันหายากนะ แต่ผมหาง่าย ไก่ ไก่น้อยตบตูด ไปน้อย ไปน้อย ตบตูด ตุย <coughs> ตัดไม้ไป ตัดไม้ไป ฮึบ ได้ไม้มาแล้วนะฮะ อันที่สอง ซึ่ง ผมว่าจะไปขุดถ่านที่เหมืองตรงนั้นนะ เดี๋ยวจะเหมืองไหมก็ไม่ถูกมั้ง อาแค่กระตุก โอเค ตัดโต๊ะครับ ใช่ผมผมก็กด challenge ใหม่ๆ อืม โอเค ที่แอค เตาเผา ดาบ ขวาน เรียบร้อยครบเซต เหลือก็แค่ขุดโต๊ะครับออกไป แล้วก็ขุดถ่าน เฮิบ เฮิบ ขุดไปเลยนะฮะ ขุดไปเลย เฮิบ ถ่านก็ได้เวล สีเขียวๆข้างล่างไปด้วยนะฮะ ถือว่าดีเลยทีเดียว นี่ไงเวลหนึ่งละ ตึ๊บ โอเคกูทำมาแล้วที่เหลือก็แค่เหล็กนี่ ครับ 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 โอ้โหเกิดโคตรเยอะ มีตั้งหกข้อเลยตรงเนี้ย ต่อไป ทอช โอเค ครับ อือหือ สวยแล้ว ช่างมันเถอะ อ่า เฮ้ยเหล็กอ่ะ อยากได้ ไม่ถึง โอเคถึงละ เอื้อมมือขนาดเล็กเข้าไปจับเหล็กที่อยู่บนสูงได้ เยี่ยมไปเลย เอาละแล้วหลอดอาหารผมก็ลดลงแล้ว ไหนๆก็อยู่ในเหมืองแล้วคงหาอาหารไม่ได้ ทุกคนคงรู้ว่าผมจะทำอะไร ปิ้งไก่ที่อยู่ในมือ แต่ก่อนอื่นต้องทำทางขึ้นก่อน ผมฉลาดไง เป็นไงล่ะ หนึ่งร้อย ไอ คิว อืม ขุดออกแค่เนี้ย เป็นไง ครับ เรียบเรียบร้อยแค่เนี้ย เรียบร้อย โอเคทีนี้ฐานตรงนั้น เฮิบ ชึบ เฮิบ เอาเอ้ยขุดผิด เฮิบ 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 โอ้โหถ่าน โคตรเยอะเหมืองมีคุณภาพ อืม แต่เสียดายไม่มีเพชรให้หน่อยอ่ะ โอเคไม่มีเพชรก็ไม่มีเพชร เผาเหล็กก่อน ต่อไปก็หาทางเอา ถ่าน แค่เนี้ยอืม เชฟ เอ้ยตรงนี้ก็มีเหรอ Nice ฐานโคตรเยอะเลยอะเหมืองเนี่ย ปึ๊บ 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 เออ โคตรเยอะเลยอะถ่านอะ โอ้โหที่แอคกำลังจะพังแล้ว เอาเฮ้ย อันนี้มันหิน มีถ่านอีกป่ะ ไม่มี อาจับ เอาเสร็จยังวะ เออ แค่นี้ก็น่าจะพออยู่ เอาละเอาที่แอคก่อน เพราะที่แอคเก่ากำลังจะพัง และทีนี้ก็ขวาน แล้วก็ต้องมีดาบเออ เปลี่ยนจากอุปกรณ์โง่ๆหินพวกนี้ กลายเป็นเหล็ก มนุษย์หิน เอบ จากมนุษย์หิน กลายเป็นมนุษย์เหล็ก แล้วทางนี้ จะไม่หลงทางมั้ยเนี่ย จะไม่หลงทางใช่ไหม คุณผู้ชมบอกทางผมด้วยนะ ฮึบ ฮึบ ชึบ ผมทำคลิปนี้แต่เช้าเลย เอาเหล็กมาเพิ่มแล้วเว้ย กลับไปก็ คราฟอะไรดีอ่ะ อืม ไม่มีอะไรให้คราฟละ ทางน้ำอ่ะ เหล็กไม่พอ โอเคพอละ ไปตักน้ำมาก่อน โอเคตักน้ำมาแล้ว โอเค ฮึบ ฮึบ เอาละนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรางั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะ บ๊ายบายนะฮะคุณผู้ชมบ๊ายบาย บาย